น้องเลือกก่อนพี่ก่อนไหมเออน้องเป็นใครครับเนี่ยเรารู้จักกันด้วยเหรอ
พี่ซันไม่รู้จักเยลลี่หรอกค่ะแต่เยลลี่รู้จักพี่ซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแล้วน้องไปรู้จักพี่เขาได้ยังไงจ๊ะ
อ๋อเยลลี่เคยดูพี่ซันเล่นโฆษณานะคะ ตอนเล่นโฆษณาผ้าอนามัยว่าน่ารักแล้วนะคะพอเล่นโฆษณาเป็นพระหุยยิ่งหล่อสุดๆไปเลยค่ะ
โยมน้องชมแบบนี้อาตมาก็ปลื้มใจ นิดนึงคนชอบกับบทไงก็เลยต้องอิน
พี่ซันคะพี่ซันมีกลุ่มแฟนคลับหรือยังคะ
โอ้ยอย่าว่าแต่แฟนคลับเลยค่ะแท็กซี่ขับผ่านยังไม่สนใจจะรับเลย
นี่น้องพี่ไม่ได้ดังขนาดนั้นหรอกครับไม่มีกลุ่มแฟนคลับอะไรหรอก
หล่อและยังถ่อมตัวอีกอ่ะ เดี๋ยวเยลลี่จะตั้งกลุ่มแฟนคลับให้นะคะเพราะว่าเรื่องติ่งเนี่ยเยลลี่มีประสบการณ์เยอะมากค่ะจะติ่งเกาหลีติ่งญี่ปุ่นติ่งเมกา
เป็นทุกติ่งขนาดนี้ถามจริงเคยเป็นไส้ติ่งไหมจ๊ะ
เคยเป็นค่ะจะดูแผลไหมคะ ล้อเล่นค่ะแต่ตอนนี้เยลลี่จะไม่เป็นติ่งใครแล้วนะคะนอกจากพี่ซันคนเดียว เลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
ไอ้น้องชายดังใหญ่เลยนะเราเนี่ยมีแฟนคลับด้วยเนี่ย
โอ้ยอะไรครับผมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่การจะตั้งกลุ่มแฟนคลับมันก็เวอร์ไปหน่อยอะครับ
งั้นเยลลี่ขอตั้งกลุ่มไลน์แฟนคลับเลยนะคะ
เออพี่ว่าอย่าตั้งกลุ่มไลน์เลยเยลลี่มันได้ไม่กี่คนเองอะตั้งแฟนเพจไปเลยดีกว่ามันได้เป็นแสน
แหมไม่บอกไม่อยากได้ อะไรของเขา
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน